วันนี้เรามาในแนวธุรกิจกันบ้างนะคะ ว่าธุรกิจตอนนี้ที่เราทำอยู่หรืองานที่เราทำอยู่ ต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ต่อจากนี้คือภายใน 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเหมือน ถึงสิ้นปีเนี้ยนะคะ ถึงสิ้นปีเนี้ยธุรกิจเราต่อจากวันเนี้ยต่อจากการดูดวงไปเนี่ยจะเป็นยังไง เรามาขอคำตอบกับไพ่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนึกถึงงานที่เราทำร้านที่เราทำนะคะว่า ต่อจากนี้จะเป็นยังไง เลือกมา1ใบนะคะ เลือกมา1ใบ สำหรับใบที่1งานที่คุณทำเหมือนกับต่อให้คุณมีลูกน้อง คุณก็ต้องทำ ต่อให้ธุรกิจใหญ่โตแค่ไหนคุณก็ต้องทำหรือถ้าคุณทำงานออฟฟิศอะไรก็คุณอะไรก็คุณ นะคะ ข้อดีมีไหมมี เพราะหนึ่งคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งคน ฉลาด นะคะ เป็นคนเก่งคนฉลาดและสู้ สู้ในที่นี้ไม่ได้สู้คนนะคะ มันสู้งาน ปัญหามาเราทำปัญหามาเราทำ นะคะ หลังจากนี้จะเป็นยังไง แม่บอกเลยว่า มันจะเหนื่อยขึ้น แต่ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่เหนื่อยๆมาเนี่ย มันคือแค่เหนื่อย แต่หลังจากนี้ไปนะลูก หนูจะเหนื่อย มาพร้อมกับ รายรับ ไม่ใช่เหนื่อยเปล่า นะคะ หลังจากนี้หนูเหนื่อยนะลูก เหนื่อยหรือเหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะ หรือมีการ โยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายสถานที่เกี่ยวกับงานนะคะ เหนื่อยหนักกว่าเดิม ยอมรับเลยเหนื่อยแน่หนักแน่นะคะ แต่ผลพวงที่จะได้มาด้วยคือ รายรับ ชื่อเสียง ตำแหน่ง นะคะ สิ่งที่คุณจะได้แน่นอนนะ สู้กับมันหน่อยจนถึงสิ้นปี นะคะ สู้มันหน่อย และผลลัพธ์ของความเหนื่อยของคุณ มันจะบรรลุผลสิ้นปีแน่นอนนะคะ ใครมีธุรกิจอะไร ใครมีหน้าร้านอะไร สู้ไปก่อน อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอย ยังไม่แนะนำให้ปล่อยนะ เพราะงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ดี และเป็นงานที่คุณรัก เป็นงานที่คุณผูกพัน นะคะ ยังไม่อยากให้ปล่อยงานนี้นะ ให้สู้ไปก่อน นะคะ ให้สู้ไปก่อน และผลลัพธ์ของมันจะทำให้คุณรู้สึกหายเหนื่อยแน่นอนในวันข้างหน้า นะคะ สำหรับใบที่2หลังจากนี้จะเป็นยังไง นะคะ หลังจากนี้นะคะ จากที่เหนื่อยหนักเหนื่อยทุกอย่างมาแล้วนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจอยากเปลี่ยนงาน อยากโยกย้ายงาน ถ้าทำได้ทำเลย นะคะ ไพ่ใบนี้คือการเปลี่ยนแปลง การทำอะไรใหม่ๆ ย้ายที่ทำงานใหม่ ย้ายตำแหน่งใหม่ เปิดร้านใหม่ นะคะมีลูกน้องใหม่มีเจ้านายใหม่ทุกอย่างที่ใหม่หมด แต่มันไปในทิศทางที่ดีนะลูกถ้าหนูอยากลงทุนหนูอยากเปิดร้านทำ แต่ว่าทำบนความเป็นจริงด้วยนะลูก ทำบนความสมควรด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรามีทุนแค่นี้แต่อยากทำใหญ่โต หรือเรามีความรู้ไม่ได้เยอะมากแต่แบบโอ้อยากทำให้ครบครันไม่ลูก ค่อยๆทำและจะประสบความสำเร็จสำหรับไพ่ใบนี้นะคะเรื่องงาน หลังจากนี้จะประสบความสำเร็จ ไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะรออีกนิดนึงทุกอย่างจะราบเรียบราบรื่นแน่นอนนะคะสำหรับใบนี้ต่อไปสำหรับใบที่3นะคะหลังจากนี้จะเป็นยังไงใครที่คิดอยากจะทำอะไรเองสมมติคุณทำงานประจำอยู่นะคะคุณอยากออกมาทำธุรกิจอะไรเองขอให้คุณมั่นใจ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจคุณทำงานหลักและงานเสริมไปด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียวเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งคิดเร็วทำเร็วลงมือทำ นะคะแต่ว่าข้อเสียอาจจะแบบ ได้ลูกน้องช้าหรืออะไรไม่ถูกใจคุณเพราะคุณเป็นคนเร็วทำอะไรเร็วคิดเร็วทำเร็วและเป็นคนค่อนข้างเก่งตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ถ้าเป็นผู้ชายก็คือแบบ ความเป็นผู้นำเลยถ้าเป็นผู้หญิง ก็จะเป็นผู้หญิงออกแนวแมนแมนอ่ะกล้าได้กล้าเสียลุยมาลุยกลับและข้อดีของคุณคุณมีทั้งพระเดชและพระคุณนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องค่อนข้างรักแต่ถามมีศัตรูรอบข้างไหมมีนะลูกแต่ด้วยความเก่งของหนูไม่มีใครทำอะไรหนูได้ นะคะหลังจากนี้ทิศทางงานนะคะจะมีงานเข้ามาให้คุณทำเพิ่มขึ้น ธุรกิจเพิ่มขึ้นจะมีคนชวนคุณไปลงทุนหรือทำอะไรทำได้เลยนะคะทำได้เลยเพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง และดวงคุณไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะลูกเมื่อไหร่ถ้าหนูตอนนี้หนูทำงานอย่างเดียวหนูรู้ไว้เลยว่าเฮ้ยดวงหนูอะทำงานอย่างเดียวไม่ได้ หนูต้องจับหลายๆอย่างแล้วหนูจะรวย แต่ถ้าหนูทำงานหน้าเดียว มันก็อยู่อย่างเงี้ยลูก และดวงหนูจริงๆแล้วเป็นดวงของนักธุรกิจเจ้าของธุรกิจ นะคะแต่ข้อเสียของหนูก็มี แต่ถ้าถามแม่แม่อยากให้หนูทำงานที่หนูชอบที่หนูรักที่หนูมีความสามารถ ที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือทางของฉัน นะคะอย่าไปเอาตัวเองไปวัดกับคนอื่น นะคะลูก ความเชื่อของหนูหนูเชื่อว่าหนูทำได้ แต่คำว่าทำได้ของหนูมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ถูกไหมลูก คำว่าทำได้กับประสบความสำเร็จต่างกันนะ หนูเคยเห็นที่คนเก่งแล้วพยายามพยายามพยายามทำอะไรก็เจ๊ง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  มันมีนะลูกแม่ถึงบอกว่า เราต้องมาดูฐานดวงฐานชีวิตว่าเราเหมาะกับงานอะไร เหมาะกับการทำอะไรกันแน่ไม่ใช่หยิบตรงนู้นหยิบตรงนี้มารวมๆกันถึงเวลาก็ได้แค่ว่าเราเก่ง นะคะลูก ไพ่ใบนี้ไปในทิศทางที่ดีมากๆคิดอยากทำอะไรทำมีงานประจำหางานเสริมทำ นะคะหนูจะรวยจากการเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าถามว่าแล้วหนูทำงานบริษัทมันจะได้ไหมได้นะลูกแต่หนูต้องทำอย่างอื่นเสริมมันเหมือนเป็นการเสริมดวงตัวเองว่าฉันก็เป็นธุรกิจนะ แต่อันนี้ก็งานหลักนะอย่างนี้ค่ะมันแก้กันได้เนาะแม่ถึงบอกว่าถ้าอย่างนี้คือหนูต้องมาดูที่ฐานดวงจริงๆนะคะถ้าไพ่ใบเนี้ยหลังจากเนี้ยหนูจะได้อะไรดีๆเยอะมากนะคะได้อะไรดีๆอีกเยอะ นะคะขอให้มั่นใจและเชื่อในความสามารถของตัวเองเพราะบางทีอ่ะ หนูชอบคิดว่า หนูเก่งหนูทำได้ แต่ลึกๆจริงๆแล้วอ่ะหนูก็ยังมีความระแวงนิดๆว่าหนูทำได้ไหมนะคะก็อย่างที่บอกว่าให้มั่นใจ ในตัวเองเยอะๆว่าทำได้ นะคะแต่ว่ามาดูให้ถูกทิศถูกทางว่า เราควร มีความสำเร็จในรูปแบบไหนนะคะ เพราะว่าฐานดวงแต่ละคนรูปแบบความสำเร็จแต่ละคนต่างกันอย่าเอาคนอื่นเป็นบรรทัดฐานของชีวิต เพราะหนูไม่ใช่คนอื่น หนูไม่ได้เกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกับเขานะคะลูก เอาตัวเองเป็นหลัก ความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามีมากไปมันจะเป็นดาบสองคมนะลูกนะคะก็ถือว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะก็ ลุยต่อไปลูกสู้ต่อไป อย่าท้อกับ ความผิดหวังบางคนเจอ ทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราหยุดทำ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จหรือเราจะยอมรับความพ่ายแพ้กับการที่เราเคยผิดผิดผิด แล้วก็นั่งดูความผิดของเรากับลุกขึ้นสู้เฮ้ยลองสักตั้งดิแม่งจะสำเร็จปะวะ แล้วถ้ามันสำเร็จขึ้นมา นั่นคือชัยชนะของหนูลูก นะคะแม่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจสู้ไปด้วยกันเลยสวัสดีค่ะ